เนื่องจากว่ามันเป็นถนนที่อยู่บนภูเขา นะครับโครง ไอ้ foundation ของมันเนี่ยแน่นพอสมควรดังนั้นจึงถ้าปูให้เรียบขยายไหล่ทางให้กว้างเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหา มันอาจจะผิดกับเมืองไทยซึ่งถนนของเราถ้ามันผ่านท้องที่เป็นทุ่งเป็นอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันไม่ได้ผ่านเขาเนี่ย ถนนมันจะเสียเร็วเพราะว่าพื้นที่มันจะ มีความหนาแน่นแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็คือลักษณะการทำ ของคน พม่านะครับ อันนี้เราก็กำลังอันนี้สะพานแขวนของมันดาเลก็มีนะครับเห็นไหมฮะทางซ้ายมือ ก็เป็นถนนที่จะเข้าสู่มันดาเล นะครับเป็นสะพานแขวนเล็กๆอันนี้ก็คือเป็นด่านเก็บเงินที่จะเข้าสู่ มันดาเลในส่วนของตรงนี้ ก็ พอหลังจากที่เราผ่านกะละเมียวมาเนี่ยพอเข้าสู่เมืองใหญ่เนี่ย เราเริ่มเห็นความศิวิไลซ์ของเมืองละเริ่มเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันกับทางด่านที่เราผ่านมานะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ ที่เราจะ คุยกันต่อไปในส่วนของตรงนี้นะครับ เรื่องของความเป็นไปได้นั้นเนี่ย เรื่องของความเป็นไปได้นั้นเนี่ย เราก็ จะ ในการที่จะผ่านไปฝั่งของพม่านั้นเนี่ยก็อย่างนี้นะครับณวันนี้ตอนนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงพม่า เราก็จะเลยเชื่อมเข้าไปต่ออินเดียได้เลย เวลานี้เนี่ยด่านสำคัญที่เราถูกเปิดขึ้นมานั้นเนี่ยเดิมทีเดียวนั้นเนี่ยในพม่าเนี่ยเราก็จะมีอยู่ประมาณไม่กี่ด่าน นะครับมีแม่สอดเนี่ยเป็น เส้นทางค้าขายเนี่ยหลัก ค่อนข้างที่จะถือว่าหลักใหญ่ นะครับทางภาคเหนือนะฮะ ส่วนข้างล่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีด่าน สิงขอน <coughs> นะครับด่านเจดีย์3องค์ทางเมืองกาญด่านสิงขอนเนี่ยอยู่ทางประจวบแล้วก็มีระนอง ที่เราจะข้ามไปทางเกาะสองนะครับ ในด่านต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ยผมไม่ทราบว่าทุกท่านเนี่ยได้มีไม่รู้มีเอกสารในนี้อยู่หรือเปล่าอันนี้เนี่ย กำลังที่จะให้ดูว่าจุดผ่านของเรานั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะต่อกันไปยังไงเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็คือว่า จากด่านที่เราเปิดอยู่เวลานี้ที่เราค้าขายกันจริงๆเนี่ยระนองนั้นเนี่ย เราก็ใช้ขนส่งสินค้าทางเรือ ด่านสิงขอน อันนี้มันก็เป็นด่านผ่อนปลนบ้าง <coughs> ด่านชั่วคราวหรืออะไรต่างๆแต่การพัฒนาของเรานั้นเนี่ย เราก็ได้เริ่มมีการที่จะพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะบ้านพุน้ำร้อนเนี่ยตอนนี้ก็ได้ยกระดับเป็นด่านถาวรขึ้นมา แต่เนื่องจากว่าการความเป็นไปได้ต่างๆในเรื่องของการทำโครงการทวายหรืออะไรต่างๆอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง จริงๆเนี่ย สิ่งที่เรากำลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นเนี่ยมันจะมีสองด่าน เรามีการคุยกับทางพม่าแล้วซึ่งค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเนี่ยก็คือบ้านต้นนุ่นนะครับบ้านต้นนุ่นเนี่ยอยู่ในทางแม่ฮ่องสอนของประเทศไทยนะครับ นะอันนี้ถือว่าเป็นจุดผ่านแดนนะครับ แล้วก็มี ด่านของทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยซึ่ง ที่เราได้คุยกันไปนั้นเนี่ยก็คือด่าน กิ่วผาวอกนะครับอยู่ที่เชียงดาว นะครับอยู่ทาง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ไปทางเส้นทาง107ที่ฝางนะครับ เราเรียกชื่อเป็นทางการว่าไร่อรุโนไทยบ้านไร่อรุโนไทยนะครับ ก็เป็นด่านจริงๆด่านนี้เราได้มีการเปิดขึ้นมาเนี่ย เป็นการชั่วคราวมาประมาณเกือบจะน่าจะ10 ปีได้แล้วนะครับ แต่เราอาจจะไม่ได้ ไปให้ความสำคัญหรือให้ความสนใจเท่าไหร่นั้นเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเราได้เปิดด่านอันนี้เนี่ย เนื่องจากว่า เราต้องการให้สินค้าเกษตร ของทางฝั่งพม่าเนี่ยเข้ามา สินค้าเกษตรของพม่าเนี่ยก็คือส้มที่พม่าเขาปลูกเนี่ยแล้วไหลเข้ามาฝั่งไทย นะครับส้มมานุ่งสโลงกลับมาฝั่งไทยก็มานุ่งกางเกงแล้วก็มาแว็กน้ำยาแล้วก็มาขายกิโลหนึ่งเป็นร้อย อันนี้คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น แต่เราไม่รู้ว่าส้มมาจากไหนอาจจะบอกว่ามาจากอำเภอฝางแต่จริงๆเนี่ยมันมาจากพม่า นะครับ แล้ว พม่าได้เงินจากการขายส้มทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภค ของเราไปทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เงินกลับหรอกแต่เขาได้ของสินค้าจากประเทศไทยกลับ นี่คือด่านที่เราได้มีการเปิดขึ้นมา10 ปี ดังนั้นเนี่ยในปีที่ผ่านมาจริงๆนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศเนี่ยได้คุยกันถึง3ด่านที่คุยกันก็คือห้วยต้นนุ่น บ้าอรุโนไทยแล้วก็พุน้ำร้อนแต่พุน้ำร้อนเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโครงการ ค่อนข้างที่จะเป็นระดับประเทศระดับอินเตอร์มันต้องการที่จะต้องทำอะไรในหลายอย่างนั้นเนี่ยก็เลยประกาศทันทีเป็นด่าน ถาวรไปเลยเพราะว่าเรายังจะต้องทำโครงการในเรื่องของ ทวายดังนั้นเนี่ยในเรื่องตรงนั้นเนี่ย ทั้งรัฐบาลทั้งสองฝ่ายก็คุยกันว่าโอเค เปิดไปเลยนะครับส่วนในฝั่งของทั้งสองส่วนนี้ก็คือแม่ฮ่องสอน กับ แม่ฮ่องสอนกับเชียงดาวหรือเชียงใหม่นั้นเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่มันจะต้อง ใช้เวลาในการที่เราจะต้องคุยกันแต่การเปิดเนี่ย ภายในของพม่าเองค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของ การคุยกับชนกลุ่มน้อยโอเคลงตัว นะครับแต่เรื่องของเส้นทางจะพัฒนาอย่างไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของ อนาคตที่เรา จะต้องว่ากันต่อไปนะครับดังนั้นในเรื่องของตรงนี้เนี่ยก็ จะเอามาให้ดูว่าเส้นทางต่างๆนั้นเนี่ย เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ให้ดูนากาแลนด์นะครับนากาแลนด์นั้นเนี่ยที่บอกว่าอยากจะเข้ามาจากทางพม่าเนี่ย อันนี้เนี่ยพอเราขึ้นไปทางเชียงใหม่ไปทางฝางไปทางแม่ฮ่องสอนแล้วเนี่ยระนาบของการที่จะทะลุซึ่งกันและกันนั้นเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับ มันก็อาจจะคล้ายๆกับลักษณะไทย นะฮะก็ผ่านประเทศลาวแล้วก็ไปเวียดนามเส้นทางอันนี้เนี่ยแต่ว่าเส้นทางของตรงนี้เนี่ยมันไปใหญ่กว่าฝั่งตะวันออกของเราฝั่งลาวเพราะฝั่งลาวโดยเฉลี่ยเนี่ยเส้นทาง R9 ที่เราไปเวียดนามเนี่ยมันก็ประมาณ250กิโล เส้นทางหมายเลข R3 ณ ขนาดนี้เนี่ยถนนหนทางต่างๆทำแล้วเนี่ยมันเหลือ224กิโล เส้นทาง R8 เส้นทางต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่200กว่ากิโลแต่เส้นทางของตรงนี้มันอาจจะค่อนข้างกว้างเพราะว่าปีกข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างกว้าง แต่ก็ คงจะต้อง ว่ากันไปในเรื่องของการพัฒนา มันจะพัฒนาได้ช้าหรือได้เร็วอย่างไรนั้นเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่ 2-3 ฝ่ายด้วยกันนะครับก็คืออันที่หนึ่งนั้นก็คือรัฐบาลไทยนั้นเนี่ย จะให้การสนับสนุน มากน้อยขนาดไหน นะครับเส้นทางนี้จะมีประโยชน์ต่อประเทศมหาอำนาจอย่างไรครับ เรื่องการเมืองภายในพม่านั้นเนี่ยสามารถที่จะลงตัวได้ขนาดไหนในการที่เขาจะเปิดเส้นทาง ถ้าหากว่าทั้ง3ตัวนี้ ลงตัวแล้วเนี่ย การพัฒนาเส้นทางถนนที่จะเชื่อมต่อไปอินเดียเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก แล้วเส้นทางของตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นทางที่เราใกล้ ความฝันมากขึ้นเพราะมันจะอยู่ ในแนวระนาบเดียวกันเนี่ยไม่เหมือนปัจจุบันซึ่งก็ยังมีอุปสรรคในการเดินทางอยู่ค่อนข้างมากเพราะว่ามันไม่ได้เป็นถนนสายตรงนะครับ นั้นในเรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องซึ่ง เรา ก็ยังจะมีโอกาสแต่จะช้าหรือจะเร็วจะใกล้หรือจะไกลเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ตอนนี้เวลาก็ 4:10 ไอ้ 4:20 แล้ว เวลาเหลือประมาณ 7-8 นาทีไม่ถึง10 นาที ก็ผมก็คิดว่าส่วนของตรงนี้ในความเป็นไปได้ ในการทำงานหรืออะไรต่างๆนั้นเนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็คงไม่ไกลเกินเอื้อม นะครับก็ฝากให้ทุกท่าน ว่าเป็นไปได้ความฝันนั้นเนี่ย ถ้าเราสานกันต่อไปเนี่ยความจริงมันก็เกิดได้นะครับ ก็ใครสนใจนะฮะก็คือ จริงๆเนี่ย ผมแอบรู้มาคุณสัญญวิทย์เนี่ยได้เขียนเรื่องนี้ลงใน Logistics Thailand แล้วน่าจะออกเร็วๆนี้นะครับ คือคุณสัญญวิทย์เป็นคณะที่เราเนี่ยไปผมคิดว่า อยากจะรู้อะไรมากเพิ่มมากขึ้นกว่านี้หรืออยากจะรู้อะไรคุณสัญญวิทย์มีภาพสวยๆนี่เป็นพันภาพเพราะว่า ได้ไปเก็บภาพในหลายเรื่องมาผมเห็นเวลามันไม่พอผมก็เลยไม่ได้เอาภาพของ คุณสัญญวิทย์แชร์อยู่ในไลน์ของพวกผมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะก็เป็นภาพที่สวยมาก ก็เป็นถ่ายระดับมืออาชีพเลยมีเหรอ นี่ ผมไปแอบขโมยของคุณสัญญวิทย์มานะครับ เป็นภาพต่างๆที่